i-mobile เจอจับแจก สวัสดีค่ะ พบกับแพทณปภานะคะ ในรายการ i-mobile เจอจับแจกค่ะสำหรับวันนี้นะคะ แพทก็มาตามล่าหาผู้โชคดีกันถึงตลาดนัดสวนจตุจักรกันเลยทีเดียวค่ะ เอ๊ะไม่รู้ว่าเป้าหมายของเราอยู่ไหน ไปตามหาเขากันเลยดีกว่าค่ะ เจอเป้าหมายแล้วค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับเขากันเลยดีกว่า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
ชื่อแน่งค่ะ
พี่แนง พี่แนงทำไมถึงเลือก i-mobile จ๊ะ
ชอบถ่ายรูปอะค่ะ แล้วกล้องค่อนข้างที่จะแบบชัดมากเออใช่ใช่
ชัดนะ ก็เลยชอบเอาละค่ะ แต่จริงๆวันนี้ที่มาเจอพี่แนงวันนี้รู้หรือเปล่าพี่แนงโชคดีเข้าไปอีกนะคะ กับ i-mobile เจอจับแจกของเราวันนี้เนี่ยนะคะ เรามีรางวัล i-mobile iStyle เจ็ดจุดแปด ทีวีดิจิตอลบนมือถือคมชัด ดูฟรีไม่ต้องต่อเน็ต รับไปเลยค่ะพี่แนงค่ะ
จริงเหรอคะ
นี
โอ๊ย ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
่ นี่ค่ะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ภารกิจ i-mobile เจอจับแจกของเราเนี่ยก็บรรลุลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ แต่คราวหน้าเนี่ยเราจะไปเจอจับแจกกันที่ไหนต้องรอลุ้นนะคะ เพราะไม่แน่ คุณอาจจะเป็นผู้โชคดีคนต่อไป